สภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช เสนอ
ตั้งแต่จันทร์ยันอาทิตย์ก็มีความสุขมาเปลี่ยนโลกนี้ให้นุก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 ให้ใจเบิกบานจนเกินหน้าเกินตา สุด หันษา ด้วยกันนะเธอนะสุดหันษาและเธอจะไปด้วยกันไหมอยู่ด้วยกันรอยยิ้มไม่มีหมดนี่แหละคืองานของฉัน สุขสุขสุข
สุข 24 ชั่วโมง
ตอนไข้หวัดนกยังผกผิน
สุกยังคิดเรื่องโมโหอยู่เหรอ
สุขไม่คิดว่าโมจะหลอกเราได้
แต่จอยว่าที่โมโหเขาทำไปก็เพราะทำตามหน้าที่นะ
หน้าที่เหรอทุกครั้งโมโหคงแอบหัวเราะสะใจลับหลังเราอยู่แน่ๆเลย
จอยว่าสุขคิดมากไปแล้วนะ
บุมบุมบู
อ้าวนั่นทุกคนมากันแล้วไปกันเถอะพวกเรา
เห็นชุมชนกลับมามีความสุขอีกครั้งผมก็ดีใจแล้วครับ
ตอนนี้มีแต่เรื่องดีๆนะรู้สึกว่าชุมชนสงบสุขกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะก็เป็นเพราะทุกคนใส่ใจสุขภาพมากขึ้นสุขภาพกายก็ดีไงครับ
นะพิมพ์มองหาใครเหรอคะ
หาโมนะสิจ๊ะไม่รู้ว่าหายไปไหน
คือว่าโม บ้านละไมบ้านละไมคะเปิดทีวีแล้วเข้าค่ะหมอไก่ออกทีวีด้วย
และตอนนี้ไข้หวัดนกก็มีแนวโน้มที่จะระบาดมากขึ้นเรื่อยๆ ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามคำแนะนำต่อไปนี้เพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อไข้หวัดนกในชุมชนด้วยนะครับ ไข้หวัดนกเกิดจากเชื้อไวรัสที่ติดต่อกันในหมู่สัตว์ปีก และสามารถติดต่อมาสู่คนเราได้ จากการสัมผัสหรือการรับประทานสัตว์ปีกที่เป็นโรค หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าไข้หวัดนกจะติดได้จากไก่เท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นเป็ด ห่าน นกเป็ดน้ำ นกยูง แม้แต่นกเขาที่เราเลี้ยงไว้ ก็สามารถเป็นตัวการนำโรคไข้หวัดนกมาสู่คนได้ทั้งสิ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรู้นะคิดอะไรอยู่
ลุงพรแสนดีเป็นไข้หวัดนกหรือเปล่าครับนี่
จะบ้าเหรอลุงเลี้ยงเองกับมือไม่มีทางเป็นได้หรอก
จริงๆแล้วสัตว์ปีกที่ได้รับเชื้อไข้หวัดนกน่ะอาจจะแสดงอาการผิดปกติให้เห็นครับเช่นเสื่องซึมซูบผอมขนยุ่งหน้าบวมหงอนและเหนียงบวมมีสีคล้ำไม่กินอาหารไอหรือว่าจามตลอดเวลาหายใจลำบากท้องเสียและอาจตายลงแบบกระทันหัน
งั้นแสนดีก็ไม่ได้ป่วยนะสิ
แน่อยู่แล้วไหนส่งเสียงให้เขาฟังสิลูก
วิธีป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดคือหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ปีกที่มีอาการป่วย จริงๆแล้วเราควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ปีกโดยไม่จำเป็นครับ เพราะเราไม่มีทางทราบได้เลยว่าสัตว์ปีกที่ดูแข็งแรงกำลังเป็นพาหะนำเชื้อโรคไวรัสนี้อยู่หรือเปล่า หรือถ้าจำเป็นต้องสัมผัสก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยและสวมถุงมือทุกครั้ง อย่าลืมล้างมือให้สะอาดหลังการสัมผัสสัตว์ปีกทุกชนิดด้วยนะครับ หากใครมีอาการที่ชวนสงสัยว่าอาจจะเป็นไข้หวัดนก นั่นก็คือมีอาการทางระบบทางเดินหายใจแบบเฉียบพลัน มีไข้ น้ำมูกไหล ไอคอกแคก เจ็บคอ ปวดหัว เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว อ่อนเพลีย หรืออาจจะตาแดง ก็ให้รีบมาพบแพทย์โดยเร็วที่สุดนะครับ แต่บางรายก็อาจจะพบเพียงไข้สูงอย่างเดียว ดังนั้นจึงต้องระวังให้มากๆ
ตายแล้วฉันต้องเลิกขายไก่กับไข่เจียวหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าจะรับประทานไข่หรือเนื้อสัตว์ปีกก็ต้องทำให้สุกด้วยความร้อนที่มากเพียงพอก่อนค่ะ อย่างน้อยตรงกลางอาหารต้องมีความร้อนไม่ต่ำกว่า 70 องศาเซลเซียส แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วค่ะป้าละไม
งั้นก็ขายได้แล้วสิ ขอบใจนะจ๊ะจอย
ส่วนเรื่องนกแสนดีของลุงพรเราก็คอยเฝ้าสังเกต ถ้ามีอะไรแปลกๆก็ค่อยจัดการก็แล้วกันเนาะ
เราแบ่งกันไปลาดตระเวนดีกว่านะ จะได้ดูว่าตอนนี้ไข้หวัดนกมันระบาดเข้ามาถึงชุมชนหรือยัง
พี่เบรฟ พี่ลอบ
อาจารย์หันษารู้เรื่องปีศาจโมโหปลอมตัวมาเป็นมนุษย์ชื่อโมแล้วล่ะ อาจารย์เป็นห่วงก็เลยส่งพวกพี่ลงมาดูพวกเรา ดูเหมือนเราจะไม่ได้มาเสียเที่ยวนะเบลฟ พวกพี่จะอยู่ช่วยจนกว่าการระบาดของไข้หวัดนกจะหมดดีไหม
เย้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พิมเห็นเจ้าโมบ้างไหมไม่ยอมกลับบ้านสักทีข้าชักเป็นห่วงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสุกไม่ใช่นะ ฟังฉันก่อน เดี๋ยวก่อนครับนะพิมพ์โมไม่ได้ตั้งใจปู่ไม้ทุกคน
นายน้อย
ฮะโลเลเกิดอะไรขึ้นทำไมเรากลับมาที่ดินแดนปีศาจกันล่ะ
นายน้อยจำไม่ได้เหรอก็นายน้อยถูกพวกสามสุขอัดซะเละหนีกลับมานี่เกือบไม่ทัน
จริงเหรอ
จริงซะยิ่งกว่าจริงอีกนายน้อยนี่นายน้อยโดนเจ้าสุกมันอัดความจำซะกระทบกระเทือนหรือเปล่าเนี่ย
ข้าไม่รู้อ๋อใช่ข้านึกออกแล้วสามสุขมาเห็นตอนที่ข้าแปลงร่างก็เลยรู้ความจริงแล้วจากนั้นข้าก็จำไม่ได้
จากนั้นพวกสามสุขก็รุมทำร้ายนายน้อยข้าพยายามจะเข้าไปห้ามแต่ก็สู้แรงพวกมันไม่ไหว
ใช่เหรอ
ใช่สินายน้อยข้าเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดพอนายน้อยสลบพวกสามสุขก็บอกชาวบ้านในชุมชนว่าเด็กชายโมเป็นปีศาจ
ว่าไงนะโลเลสามสุขไปบอกคนอื่นๆเหรอ
ใช่ขอรับนายน้อยพวกมนุษย์ตกใจกันใหญ่ป่านนี้รู้กันหมดทั้งชุมชนสุขสันต์แล้ว
แล้วพวกเขาว่ายังไงกันบ้าง
ไอ้นายน้อยข้านะไม่อยากจะพูดเดี๋ยวนายน้อยจะเสียใจคืออย่างนี้นะพอตาแก่ปู่ไม้รู้ปุ๊บก็โวยวายบ้านแตกบอกว่าอย่าให้กลับมาอีกนะจะตีให้แบนเป็นโรตีเลย
ปู่ไม้พูดแบบนั้นเหรอแล้วนะพิมพ์ล่ะ
นายนั้นร้ายกาจมากตอนที่เมตตานายน้อยล่ะใจเดียงกับนางฟ้าเพราะว่านายน้อยเป็นปีศาจขึ้นมานะทำเป็นรับไม่ได้รับไม่ได้
ไม่จริงอะนะพิมพ์กับปู่ไม้ไม่มีทางพูดแบบนั้นแน่ๆ
ถ้านายน้อยไม่เชื่อก็ดูนี่
นี่ข้าอยู่กับปีศาจมาตลอดเลยแล้วเนี่ย
น่ารังเกียจปีศาจจะมาอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ยังไงบ้าหรือเปล่าฮะ
ฉันไม่มีวันยอมให้มันมาอยู่ร่วมชุมชนเดียวกันเด็ดขาด
อย่าให้มันกลับมาอีกนะที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับปีศาจ หยุดพอได้แล้ว
โดยเฉพาะพวกสามสุขข้าไม่
เล่านายน้อยก็คงจะนึกภาพออก ถ้าพวกนั้นให้อภัยนายน้อยจริงๆ ก็คงไม่ทำกับนายน้อยจนบาดเจ็บขนาดนี้หรอก
ปีศาจโมโห
ฮะ เป็นความจริงเหรอ
จริงครับ สุขจับได้ว่าเขาคือปีศาจปลอมตัวมาก็เลยต่อสู้กับเขา
แต่โมไม่เคยทำอะไรพวกเราเลยนะ
เขาทำครับ ตอนอยู่ในร่างปีศาจเขาทำอะไรร้ายๆต่อชุมชนของเราไว้มากเลย แต่ว่าสุขไม่คิดว่าเขาจะร้ายกาจถึงขั้นปลอมมาเป็นคนในชุมชนเราได้
แต่โมเขาดูแลข้าดีมากเลยนะหลังจากที่โมมาอยู่ด้วยชีวิตข้ามีความสุขขึ้นตั้งเยอะนะ
หรือจริงๆแล้วเขาจะไม่ใช่เด็กที่มีจิตใจร้ายก็ได้นะคะ
ต้องร้ายสิครับนะพิมพ์ เขาเป็นปีศาจมีหน้าที่ทำให้คนมีความทุกข์อยู่แล้ว
สุขพูดเองไม่ใช่เหรอว่านั่นคือหน้าที่แต่จิตใจของเขาอาจจะไม่ได้อยากทำก็ได้
แต่ว่า
นะว่าโมเป็นเด็กน่าสงสารนะเขาคงอยู่คนเดียวมาตลอดและเขาคงมีจิตใจที่อยากช่วยเหลือคนอื่นเพียงแต่มันขัดกับหน้าที่ของเขา
ข้าก็คิดแบบเองนั่นแหละข้าว่าไอ้เจ้าโมมันคงจะเลือกไม่ได้ว่าต้องทำยังไงถ้าเลือกได้มันคงจะไม่อยากทำแบบนี้หรอก
เรียกโมเข้ามาปรับความเข้าใจกันดีไหม ถ้าหากเขาสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำก็บอกเขาว่า ทุกคนเข้าใจและพร้อมจะให้อภัย ต่อไปนี้ก็ขอให้เป็นคนดีก็พอ
อ๋อคือ
มีอะไรเหรอสุข
สุขโกรธมากครับที่ถูกโมโหหลอก ก็เลยเข้าไปอัดโมโหจนบาดเจ็บหนักกลับดินแดนปีศาจไปแล้ว
ทำไมวู่วามอย่างนี้ล่ะ มีอะไรทำไมถึงไม่คุยกันก่อน ใช้กำลังในการตัดสินปัญหาได้ยังไง
สุขขอโทษครับ
เฮ้ย จำไว้นะสุข นี่แหละคือโทษของโทสะ ความโกรธมีโทษร้ายแรงยิ่งกว่ากองไฟซะอีก เพราะลุกลามและทำให้เกิดทุกข์กับทั้งตัวเราและผู้อื่น ต่อไปเวลาโกรธก็จงข่มใจไว้ จะได้ไม่เกิดเรื่องร้ายแรงที่ยากเกินแก้ไขอีก
อ้าวสามสุข
สวัสดีครับคุณหมอกาย นี่จิตอะไรกันเหรอครับ
น้ำยาฆ่าเชื้อโรคเพื่อป้องกันไข้หวัดนกยังไงล่ะ
บุ้มบุ้มงั้นเรากระจายฉีดน้ำยารอบหมู่บ้านกันเถอะ
ตอนนี้พวกมนุษย์กำลังฉีดยาฆ่าเชื้อโรค คิดว่าเชื้อไข้หวัดนกคงจะค่อยๆหายไปในไม่ช้าแล้วขอรับ
ว่าไงนะอีกแล้วเหรอส่งปีศาจตัวไหนไปก็ได้จัดการพวกมันทีสิ
ข้าได้ไงท่านพ่อ
เจ้าน่ะเหรอ รักษาแผลตัวเองให้ก่อนเถอะนะ
แผลข้าใกล้หายดีแล้วท่านพ่อข้าต้องขอโทษท่านด้วยที่ข้าทำให้ท่านต้องผิดหวังมาตลอด
เพิ่งมารู้สึกผิดหรือไงจะทำพลาดไปตั้งหลายครั้งแล้ว
ท่านราชันปีศาจถึงแม้แผนการจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จแต่นายน้อยก็พยายามและตั้งใจมาโดยตลอด
ใช่ขอรับท่านพ่อเมื่อไหร่ที่ข้าแข็งแรงขึ้นอีกครั้งข้าจะกลับขึ้นไปข้างบนและทำภารกิจให้สำเร็จให้ได้ข้าตั้งใจไว้แล้วถ้าไม่ติดที่ร่างกายอ่อนแอก็คงจะขึ้นไปตอนนี้เลย
ก็ได้เห็นแก่ที่เจ้าพยายามมาทั้งหมดก็ใช้โอกาสเจ้ากลับขึ้นไปแก้ตัวแต่ว่าครั้งนี้เจ้าต้องตั้งใจทำให้ดีกว่านี้เพราะเจ้าคือคนที่จะมาสืบทอดตำแหน่งราชันปีศาจคนต่อไปเข้าใจไหม
ขอรับท่านพ่อขอบคุณที่ให้โอกาสข้า
<laughs> นายน้อยโมโหคนเดิมกลับมาแล้ว <laughs>
หลังจากที่เราฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อไปแล้ว ชุมชนของเราก็ปลอดภัยจากไข้หวัดนกแล้วนะ
เย้
คิดว่าต่อไปคงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วล่ะ
ต้องขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ที่มาช่วยกันป้องกันการระบาดของเชื้อ
ไม่มีปัญหาครับ มันเป็นหน้าที่ของผู้พิทักษ์ความสุขอยู่แล้ว
ถ้าสถานการณ์คลี่คลายได้ขนาดนี้ พวกเราก็ขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะหมอกายพยาบาลไม้บุมบุมับุมบุม
สวัสดีคร บ เอาละต่อไปนี้เราต้องพยายามให้มากขึ้น
รู้แล้วล่ะนะใครกลัวกันล่ะ บุมบุม
<laughs> พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ สานิกัมมานินยันติ ทุกขติ กรรมชั่วของตนเองย่อมนำไปสู่ทุกขติ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องไปกันก่อน และพบกันใหม่นะคะ
บุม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 
ไม่ต้องตามไม่ต้องกลัว สุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ดูแลร่างกาย แค่ดูแลจิตใจ แค่เนี้ยสุขจะออกมาเอง ไม่ต้องตามไม่ต้องกลัว สุขในอยู่ใกล้ตัวไม่ได้หรอก แค่ทำใจให้ดีดูแลร่างกายให้ดี แค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกาย แค่เนี้ยจะมีสุขอยู่ข้างกาย